สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ อยากจะทำยาวๆมากเลยอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนดูให้หรือเปล่านะครับ ก็แน่นอนว่าช่องมันจะอยู่ได้นะครับ มันก็ต้องมีคนดูด้วย <laughs> เอาล่ะถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ให้ลุงพีทำยาวๆด้วยนะครับทุกคน โอเคครับผมไปกันเลย Create new server เฮ้ย ลืมเลือกจุดเกิด ไปเกิดอยู่ริม map เลยอ่ะ โอ้ โอเค ริม map ก็ริม map ครับผม กระโดดลงไปยังกับเกม Battle Royale เลยนะฮะ ลงมาแล้วครับผม จังหวะแรกเลยแล้วก็ฟาร์มไม้ดินี่เออ นี่แหละครับผม ไม้ต้นหนึ่งได้สามสิบห้าเฮ้ย เราค้าของได้เลยนี่ว่า เหมือนไม่ได้ใช้ไม้อย่างเดียว ใช่ นี่ เอาละครับ แล้วเราจะเริ่มเก็บเบอร์รี่ อืม เบอร์รี่ก็เก็บจากต้นนี้เลย มา เปลี่ยนมุมมองดู อ่า อย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า ใครชอบมุมมองไหนก็บอกนะครับ ว่าอยากให้เล่นมุมมองไหน อืม แต่ไม่ค่อยถนัดอ่ะลุงพีอ่ะ ลุงพีไม่ถนัดแบบมุมมองแบบนี้นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ เก็บแทสด้วย ได้แทส แทสนี่เก็บมาจากหญ้านะครับ เก็บมา เก็บมา อ่า มา เก็บมา เก็บมา เหมือนเราจะต้องเก็บเป็นฟิงค์ ฟิงค์เก็บจากนี้ครับผม โชะ โชะ เอาละฮะ ฟิงค์ได้พอสมควร ต่อไปก็จะเป็นหิน หินเราต้องเจาะเข้าไปใต้พื้นดินถึงจะได้หินนะครับ มา เราลองแอบมาเล่นแล้ว เรารู้แล้วว่าอะไรเล่นยังไงนะฮะ มา ฟันไป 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 ต้องทำทางขึ้นไว้ด้วยน้อง เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นไง <laughs> เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ หินมา โอ้หินนี่แข็งมาก ฟันนานนะครับ ฟันนานกว่าอย่างอื่นเลย เอาละ เอาอีกสักก้อนหนึ่ง เอาละพอแล้ว ขึ้นด้านบนกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ และการจับสัตว์แต่ง่ายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสัตว์เบื้องต้นเนี่ย กด E นี่ได้เลยเนี่ย ปึ๊บ น่า เป็นไง อ่า Big Air Rabbit เออ ดูหน้าตาน่ารักมาเดี๋ยวให้ดู ต้องขึ้นมาบนหัวก่อน ปึ๊บ เป็นไง อ่า ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะมีสัตว์แบบเยอะมากอะน้อง นี่ ที่ลองนับดูนะครับ ประมาณสักสองร้อยหกสิบหรือสองร้อยแปดสิบตัวน่ะ ใช้ได้เลยนะครับ เกมนี้ มาดูกันเลยว่าเราเลเวลเด้งหรือยัง ตอนนี้เรามีเลเวลหกแล้วนะครับ ข้อดีของเกมนี้ที่รู้สึกนะครับ คือ stamina มันลดน้อยมากอ่ะ เออ แทบไม่ลดเลย แล้วก็ข้อเสียคือ speed มันไม่สามารถอัพได้นะครับ เขาน่าจะจำกัดความเร็วมาแค่นี้ เพราะฉะนั้น stamina จะไม่ต้องอัพเลยก็ได้ อัพเป็นเลือดไปที่เหลือจะเป็น damage ไปเลยครับ อ่ะฮะ ไปกันต่อครับ เฮ้ย เลเวลหกนี่เราสามารถ craft นี่ได้หรือยัง มาดูก่อนว่าเราเรียนรู้อะไรได้บ้างแล้ว spear มาฮะ อ๋อเสื้อผ้าก็ได้นี่ เอาละครับ จะได้มีชุดหล่อใส่แล้ว มีแต่ใบไม้ปิดห่ำไม่ดีแล้วครับ เดี๋ยวมันหนาว มาครับมาเลยครับผม อ่า อันนี้ครับไปแล้ว spear มา รองเท้าเรายังไม่สามารถ craft ได้เพราะว่าเหมือนจะต้องใช้หนังนะครับ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง spear มาไว้ที่เลขสาม เสื้อผ้าได้แล้วใช่ไหมอ่าใส่เสื้อผ้าเลยครับ มีเสื้อมีกางเกงแล้วก็จะมีถุงมือ มีหมวกโอ้โหหล่อขึ้นมาเลยครับผมนี่ เป็นไง ลุงพีไม่ได้ใส่ใบไม้แล้วนะ ต่อมาเราจะต้องหาหนังเอาจากตัวอะไรดีอะ แต่ละตัวก็น่ารักน่ารักหมดเลยอะตัวนี้ก็จับง่ายนะครับดิแพ็กชี่ แพ็กชี่ขอโทษนะอุ้ยอุ้ยมาอุ้ยสองตัวเหรออุ้ยเอางานงอกงานงอกสองตัวแล้วยังไงถอยหลังทางอุ้ยสามตัวเฮ้ยเยอะไปเยอะไปอุ้ยอุ้ย มาดิครับมาดิฮะแทงเข้าไปอุ้ยตีเข้าที่สิบเอาดิมาดิครับหมุนแทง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 ไปดิหมุนแทงไปดิเอ้ยให้มันรู้บ้าง เอ้ย เอาละ ฟันมา ได้หนังด้วยไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคได้หนังมาสามอันเหรอ ได้ชีตินมาด้วยเอ้าเขา drop ชีตินด้วยเหรอ ได้หนังอู้ฟันนานมากน้อง มันต้อง craft เป็นขวานหินนะครับ ขวานหินเหมือนจะ craft ได้ที่เลเวลสิบ ถึงขวานไม้ธรรมดามันใช้เวลาฟันนานอุ้ยไทกี้มา ไทกี้นี่จะจับได้ตอนเลเวลสามสิบเลยน้องซึ่งแตกต่างจากในคอมนะในคอมจะจับได้ที่เลเวลสิบหกนะครับ อันนี้ต้องรอเลเวลสามสิบถึงจะจับได้โดโด โดโดน่ารักจัง tame เลยดีไหม ปึ๊บอ่า ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ โดโดอยู่เฉยดิลูกอยู่เฉยลูก ปึ๊บหยุดครับจะดูหน้าตาหน่อยดิ ดูน้องโดโดเปิดดูที่ตัวเลยดีกว่านี่โดโดไง เฮ้ยทำไมตาเป็นอย่างนั้นนะ ตาแบบ อ่าตัวนี้นะครับมี costume ด้วยอ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าเราจะหาได้จากไหนหรือว่า craft เองหรือเปล่านะครับ เกมนี้จะมีระบบ quest ด้วยเนี่ยเขาให้กด Ctrl Q เพื่อดู quest นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปรับ quest มันจะมีตู้ของการรับ quest อยู่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู อืมอยู่แถวนี้แหละ เอาละหนูเหมือนกับว่าน่าจะสามารถ เอาเขา เฮ้ย pick block ได้ไหมไม่ได้เหรอ ต้องรอเลเวลอะไรเหรอสงสัยเลเวลเรายังไม่ถึงหรือเปล่า อ๋อต้องมีเวลาถอยหลังอยู่นะครับต้องรออีกห้านาทีหลังจับ จึงจะสามารถเอามาเป็นบล็อกได้เออเหมือนกับใส่เครื่องไอเนี่ยเรียกว่าเครื่องอะไรอะที่ใน พี ซี มันมีอะ อืมนั่นแหละครับผมจำชื่อไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไรงั้นหนูตามมานี่มาเดินตามกันมาก่อนมา ตามมาครับตามมาครับ เดินลูกมา โอเคเดินช้ามากน้อง โอเคปล่อยเขาไป เออถ้าหาตามไม่ทันก็แล้วแต่นะเก็บของก่อนตอนนี้เรามีเลเวลอะไรแล้วล่ะเราได้ไปอีกหก point เรามีเลเวลสิบสองแล้วเฮ้ยไวอยู่นะ อัพเลือดไปเลยสักสองร้อยนะครับเพราะว่าเราต้องไปบวกเยอะอยู่ แล้วเราได้หนังมาแล้วเราจะ craft เป็นรองเท้ามาแล้วกันไหนรองเท้าอ่ะอันนี้เนาะ เอาละ จะได้ครบ จะได้ครบ รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย ใส่ไป เรามี armor ที่ห้า <laughs> armor น้อยมากเลย แต่ไม่เป็นไรครับผม เราสายบู๊อยู่แล้ว เราต้องบวก ต้องบวก มา อยากจะเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลเท่าไหร่นะ เราขอดูอีกทีนึง มันจะมีเลเวลที่สามารถ craft ธนูแล้วก็ลูกดอกยาสลบได้ไง เราจะได้เริ่มจับสัตว์กันเลยนะครับ เราต้องมีเลเวลสิบห้า ซึ่งก็เหลืออีกสามเวล เอาละระหว่างนี้ไปดูดูสัตว์แถวนี้ก่อนดีกว่า มีบอสไก่ด้วยนะน้องนี่ บอสไก่เลือดหนึ่งร้อยนะฮะ <laughs> บอสไก่งวง เออ ในพักนาเซียยังเทพ มา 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 จัดไป จัดไปเด้ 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 อืมแทง แทง แทงไม่โดนปะ แทงไม่โดนปะ แทง แทง แทงเอ้ยเอ้ย มันจะเร็วกว่าเราได้ไง มันจะเร็วกว่าเราได้ไง อืมอือ อืออือ อุ้ยเอ้ย โดนหมู โดนหมู ขอโทษ ขอโทษ โอ้ย หมู หมู หมูใน PixArk มันสู้คนนะเนี่ย มันไม่เหมือนใน พี ซี นะครับโอ้ย นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง มาดิ มา มาดิ มา มา มาดิ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วสองตัวแล้ว อุ้ยสามตัว เอางานงอก เอ้ย ไหวป่าวะเนี่ย เอาดิ มาดิ ถอยหลังแทง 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 อุ้ยอุ้ย มันจะเปลี่ยนไอ้นี่ ใช้หอกดิ ขึ้นมา อุ้ย มาดิ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง มาดิ มา มาดิ มาสู้ตาย สู้ตาย หลังชนฝา หลังชนฝาก็สู้ตายเว้ย สู้ตายสิเว้ย สู้ตายสิเว้ย เรียบร้อยไปดิคลาส เฮ้ย ให้รู้มั่ง ให้รู้มั่ง เอาละอ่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 ะต้องการเนื้อหนัง เสร็จข้าละ เอาละได้หนังมาเยอะเลยครับ ทีนี้ไม่แน่ใจว่ามีชุดหนังหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ มามาของของบึมของบึม เอาละมาดูดิว่ามีชุดหนังไหม อยากรู้มากเลยนะครับ ก่อนอื่นเมื่อกี้เราน่าจะได้เวลเด้งขึ้นมา เอาล่ะ เฮ้ย เรามีเลเวลสิบห้าแล้วน้อง เรามีเลเวลสิบห้าแล้ว ทำให้เราสามารถ craft ธนูได้แล้วนี่ว่า นี่ไง แล้วลูกธนูอยู่ไหนอะ ต้องอยู่ในส่วนของ ammo ammo อยู่นี่ นี่ไง อ๋อ ต้องเรียนทั้งธนูหิน แล้วก็เรียนธนูนี้มาด้วยกันเลย แต่ว่ามีชุดหนังไหม ชุดหนังต้องดูในส่วนของ armor ใช่ไหม นี่ไงมาแล้ว อ่า ได้ชุดหนังว่า ชุดหนังก็ได้ว่า ชุดหนังก็ได้ว่า จัดไปดิครับ ใส่ชุดผ้าได้แป๊บเดียวเอง ชุดหนังมาแล้ว เอาสิ เอาสิ แล้วก็ธนูครับมาเลย แล้วก็เป็นลูกธนูไม้ครับออเลยยี่สิบสี่อัน แล้วก็เป็นธนูอันนี้ได้สิบเก้าอัน จัดไปดิครับว้าอ่ะอ่ะอ่ะ แต่ก็เราจะมีปัญหาในเรื่องของอานอีกแหละ อืม เอานี่ไว้ตรงนี้ เอาธนูไว้ที่เลขสี่แล้วกัน ใส่ชุดหนังไปลุงพี ปึ๊บ อ้าว อันนี้ไม่ใช่ชุดหนังเหรอ อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือหนัง เอ้ยนี่ ชุดหนังมาแล้ว กางเกงไป ถุงมือ อันนี้อะไรอะหมวกเหรอ ไหนดูดิดูดิ โอ้หล่อขึ้นเยอะ หล่อขึ้นเยอะ อืมเหมือนรองเท้าใส่ยัง เออ นี่ไง ใช่แล้วครับ armor เราขึ้นมาเป็นร้อยหกสิบสามหรอ เฮ้ย <laughs> เอาละดังนั้นโอเคเลย เราพร้อมบวกแล้วล่ะ เรามีเลเวลที่สิบห้านะครับ ก่อนอื่นพี่ว่าเราควรจะมาดู saddle ก่อนว่าเราจับตัวอะไรได้บ้างในตอนนี้ จะได้ไม่ต้องแบบว่าจับมาแล้วมัน fail เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรวะ อืม ตัวอะไรอะโทนี่บัว ตัวอะไรอะโทนี่ดากอนเหรอ อันนี้จะเป็นหมู คุณหมูนี่ไม่จับหรอกแท็กซี่เห็นแล้วแต่คิดว่าไม่จับเพราะว่าไม่เก่งอะ พาราซอนี่ไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นพาราซอหน้าตาเป็นยังไง แต่สนใจตัวเนี้ย อืม แต่ก่อนอื่นเราไปเล่น quest กันดีกว่าไป จะไปเล่น quest กัน ไปหาที่ทำ quest อยู่ตรงไหนเนาะไอ้ตู้ไปรษณีย์ตู้นั้นอยู่ไหนเนาะ เอาละอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่มันสุดเขตแล้วนี่นะ เนี่ยมันสุดเขตแล้วนะครับ ด้วยความที่เรามาเกิดอยู่ริม map พอดีด้วยเนี่ยเห็นไหมเกิดอยู่ริมบนสุดซ้ายเลย อืมอืมเอามุมมองนี้ดีกว่า เออ เห็นข้างหลังลุงพีด้วย แต่ว่า ไอ้แท่นรับ quest มันอยู่ตรงไหนเนาะ ไม่เจอกล่องรับ quest งั้นเราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า เผื่อว่าจะมีอะไรนุกๆนะฮะ อุ้ยอุ้ยกระโดด กระโดด <laughs> ต้องกระโดดเก่งมากในเกมนี้ อุ้ยอุ้ย กระโดดขึ้นไป อุ้ยเฮ้ย ข้างบนตัวอะไรอะ อุ้ย แล้วดูตัวใหญ่น่ากลัว เจอไหมตัวโทนี่อะไรน่ะ ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ไง น้องโทนี่ดากอนจริงด้วย เลเวลสี่เหรอ เอ้ย เราเจอแล้วน้องเราเจอแล้ว มันคือโทนี่ดากอน เฮ้ยมันจะยิงเราไหมอะ เพิ่งนึกออกว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนลูกธนูนี่นะ ต้องใส่เป็นลูกธนูยาสลบไปครับ อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว มาแล้ว งั้นเจอข้าหน่อย เจอข้าหน่อยเป็นไงเรามา มา อุ้ยเอ้ยอย่าอย่าลูก เอา เอา เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ธนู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 ยิงมัน เออ มา มา มาที่มา มา โทนี่ดากอน โทนี่ดากอนแล้วยังไง อุ้ย หลังขึ้นฟ้า เอาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว จะไปไหน ไปด้วย อุ้ย เจ็บ อืม หลับไปดิ หลับไปดิลูก ไม่โดนว่ะ ไม่โดนว่ะ หลับไป หลับไป หลับไปดิ อุ้ย หลับยากกว่าน้อง หลับยาก หลับยาก อืม หลับไปดิ หลับไปดิ ยังไม่หลับอีกเหรอ อุ้ย มันหลับยากมากน้อง อุ้ย มันหนีไปแล้ว มันหนีไปแล้ว มันเร็วมาก อุ้ย ทันไหมเนี่ย โอ้โห ค่าสลบมันสูงเหรอ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางไหนวะเนี่ย อุ้ย ทางนี้ ทางนี้ อุ้ย ไม่ทันแน่เลย อุ้ย ไม่ทันแน่เลย โอ้ย ขึ้นยากเหลือเกิน อุ้ย โอ้ย ทำไมมันคล่องอย่างนั้นเราขึ้นไม่ไหวเนี่ย อุ้ย เสียงอะไรวะ อันนู้นหรือเปล่าตัวนู้นไงตัวนู้นไง เลเวลสี่นี่ไงเลเวลสี่มันมานี่แล้ว ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ โอ้ยขึ้นยากเหลือเกิน เฮ้ยเสียงมันอะได้ยินเสียงมัน มันน่าจะสู้กับตัวอะไรอยู่เฮ้ยสู้กับตัวอะไรเนี่ยสเตโกเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะก็ตายหรอกเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อืมยิงไปก่อนยิงไปก่อนเฮ้ยสิงโตเหรอ สิงโตสิงโตเฮ้ยสิงโตสิงโตแบบงานตรุษจีนอะ อุ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยสิงโตค่าสลบเก้าร้อยไม่ไหวไม่ไหว งานงอกแล้วเราต้องสู้แล้วไม่จับแล้วไม่จับแล้วเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธแล้ว หนีก่อนหนีก่อนอุ้ยมาแล้วเก้ามาดิมามา มามามา เรากำลังจะตายเรากำลังจะตายมาแทงแทงแทงโอ้โหเลือดไปเป็นพันน้อง เราแทงเข้าข้อสิบสี่ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยใจเย็นครับอย่าทำผมจะตายแล้วน้องไม่ตายเราต้องไม่ตาย อย่าทำผม ผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับเร็วหนีน้องเร็ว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 วิ่ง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 ทำไมไม่วิ่งอะ stamina หมดเหรอ อุ้ยอะไรตัวอะไรวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยโอ้โหสัตว์โหดเยอะจัง ตามมาอยู่มันตามมาอยู่ มองมองหลังได้ไหมมองหลังได้นี่วะ ตามมาปะวะ อุ้ยรอดมาแล้วรอดมาแล้ว โอ้โหแล้วเกือบตายน้อง แต่ลูกดอกยาสลบเราก็เหลือน้อยแล้วอะต้องเก็บก่อน เก็บเบอร์รี่ก่อนครับ เอาให้ตรงเอาให้ตรง เก็บเบอร์รี่มาก่อนเก็บเบอร์รี่มาก่อน เฮ้ยนี่กระเป๋าอะไรอะ นี่อะไรเหรอ โอ้ขี้นี่หว่า <laughs> พี่ก็นึกว่าแท่งช็อกโกแลตพี่นึกว่าแท่งช็อกโกแลตนะ แต่ระหว่างนี้เราต้องเก็บเบอร์รี่ก่อน เก็บเบอร์รี่ อืมโทนี่ดากอน เราใช้สูตรอยู่ที่สูงได้ไหมอ่ะเพื่อที่จะยิงเขาลงไป แต่ก็เหมือนเขาว่าเขาวิ่งขึ้นที่สูงได้หมดเลยอะน้อง เอาละฮะ แค่นี้น่าจะพอนะ ดูซิว่าครั้งนี้จะคราฟได้เท่าไหร่นะครับ นี่ ได้อีกเจ็ดอัน สิบสองอันจริงๆมันพอนะ เอาละเราต้องไปหาอีกทีนึง เอาละครับธนูพร้อมนะครับหวังว่าโผล่หน้าขึ้นไปนี่นู่นไงโทนี่ดราก้อน เห็นแล้วฮูคาโน่ก็มี แล้วเราจะไปจับได้ยังไงอ่ะเขาสู้กันอยู่อ่ะ คิดว่าถ้าเราไปนี่คือเราต้องโดนแน่นอนเฮ้ยมีตัวอะไรด้วยอะน้องนุ่น เราต้องลองสแกนดูครับถ้าไม่รู้ตัวนู้นเป็น เฮ้ยกิฟฟินนี่ว่าเฮ้ยน้องกิฟฟินก็มี เฮ้ยกิฟฟินปกติไม่ค่อยใช้อานนี่ว่า เราลองดูไหม ปกติกิฟฟินไม่ต้องใช้อานก็ขี่ได้นะครับเพื่อ อี พี แรกจะจับแต่เทพเอามาดิมาดิมามา มาดิมามาสิมามาสิมา มาดิมา มาสิมามาสิมาอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยไม่โดนมาดิ มาดิมามาดิมามา มาสิมามามา อุ้ยคาโน่มาโอ้ยตายแล้วคาโน่มา ทำไม่ไหวแน่อุ้ยคาโน่มาอุ้ยอุ้ยหนีหนีหนี อุ้ย อะไรเนี่ยทำไมมันโหดร้ายอย่างนี้ อุ้ยข้าต้องช่วยข้าต้องช่วยกริฟฟินใครอยากช่วยกริฟฟิน เลือดเป็นเท่าไหร่วะอยากรู้แทงแทงอุ้ยสองพันกว่าสองพันกว่าเราแทงเข้าสิบหกไม่ไหวแน่นอน ไม่ไหวแน่นอน อุ้ยเราต้องหาสัตว์เทพช่วยเรา อย่าไปยุ่งกับข้ายุ่งกับข้า อุ้ยใครอยากจับกริฟฟินวะ หนีก่อนนี่อุ้ยล่วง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 โอ้ยตายเลยโอ้ย อุ้ยโหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้น้อง พี่ว่าเราเปลี่ยนจุดเกิดกันดีกว่า มาเกิดตรงกลางแมปดีกว่าไหม อืมบริเวณนี้ดีกว่าเนาะ ไม่แน่ใจว่าของเราจะหายหรือเปล่าเฮ้ยไม่หายนะเสื้อผ้าเราไม่หาย ในกระเป๋าโอ้แต่ในกระเป๋าหายหมดเลยอะ แต่ก็ยังดีที่อาวุธนะครับ อ๋อของที่อยู่ที่ hotbar ไม่หายอะน้อง เบอร์รี่ดำก็ยังมีนะครับ แสดงว่าเราต้องเอาพยายามเอาของสำคัญไว้ที่ hotbar ไว้ก็ดีนะฮะ เอาเรามาเกิดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหตรงนี้เป็นพื้นที่ทะเล อุ้ยสวยงามนะ มันมีเสาโอเบลิกด้วยอ่ะ มีไว้ลงบอสเหรอ โอ้โหคงได้ตีบอสในเกมนี้แน่นอนทั้งนั้นอ่ะ เอาละเราต้องเริ่มฟาร์มใหม่เอ้ยเรามีของแล้วนี่ ใช่ใช่ใช่ แล้วเรามีลูกดอกยาสลบไหมอ่ะยังห้าวยังหาจับอยู่ ลูกดอกยาสลบเราไม่มี มา ไฟเบอร์ไฟเบอร์นี่ไฟเบอร์หรือแทสวะจำไม่ได้อ่ะ เอามาก่อนแล้วกันมาเก็บเก็บมาแทสด้วยมา เอาแทสมาครับผมแล้วก็ฟิงฟิงจะได้จากตรงนี้เลย ฟิงมา โอเคประมาณนี้ แล้วก็มา craft กัน อ้าวไม่ได้เหรอ ตกลงใช้เป็นอะไรอ่ะเอาใช้เป็นไม้เหรอเอาไอเราก็นึกว่าใช้ฟิงหรือใช้แทส ไม้ก็ไม่เป็นไรครับผมหาไม้ก่อน เอาละน่าจะได้แล้ว ครับได้สิบอัน แล้วครับไอ้นี่ได้อีกสิบอันแยม ไม่แน่ใจว่าแถวนี้จะมีโทนี่ดากอนหรือเปล่านะครับลองไปหากันดู หรือว่าเลเวลเด้งแล้วนี่ เผื่อจะเป็นตัวอื่นก็ได้นี่ มีอีกหนึ่งเวลนะครับก็ยังเป็นเลเวลสิบเจ็ด ยังไม่พออยู่ดีต้องมีอย่างน้อยเลเวลยี่สิบอะถึงจะมีตัวอื่นเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับ saddle อืมพื้นที่ตรงไหนที่เป็นพื้นที่ทะเลทรายเนาะ ต้องวิ่งหาก่อนน้อง โอ้ยเจอกล่องรับ quest แล้ว ถ้างั้นเราไปเล่น quest กันดีกว่า ไปดูว่า quest มีอะไรทำนะครับและรางวัลได้เป็นอะไร อี พี นี้อาจจะไม่ได้จับตัวอะไร ได้จับแค่กระต่ายตัวนั้นน่าจะตายไปแล้วกระต่ายตัวนั้น ให้กด E เพื่อรับ quest นะครับ อุ้ยมีหมาป่าด้วยน้องอุ้ยอุ้ยหมาป่าหมาป่า อุ้ยหมาป่ามาอุ้ยเสร็จจับหมาป่าหมาป่าไม่ต้องใช้ที่ขี่นี่หว่ามาดิมามาดิครับผมมาเอ้า ตายเลยทีเดียว ผู้ยิงเข้าตั้งร้อยหนึ่งยิงเข้าเยอะอยู่นะ โอ้เอาเนื้อมาแล้วกันทั้งนั้นเอาเนื้อหนังมา เฮ้ยพี่เจอนั่นแล้วพาราซอ พาราซอเกิดอยู่แถวนี้นี่เอง งั้นเราจับพาราซอก็ได้เออ เฮ้ยหมาป่า เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยดีโลอุ้ยดีโลก็มีให้ตายเถอะเจ้า จะตามข้ามาถึงเกมนี้เลยเหรอมาดิมามาดิมามาดิมาเรียบร้อยไปดิ เฮ้ยอะไรเนี่ย บังอาจมากเฮ้ยเรามีหมาป่าอยากจับหมาป่ามากเลยอ่ะเพราะปกติหมาป่ามันไม่ได้ใช้นั่นนี่นา เราลองดูว่าเราคราฟกระบองได้ไหม มันมีกระบองอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ไง wood stick นะครับเลเวลสิบ เอาละลอง craft ดูไม่แน่ใจว่าสร้างค่าสลบได้หรือเปล่านะครับ มันต้องใช้เป็นอะไรเนี่ยใช้ wood อ๋อไม้แล้วหมดพอดีอุ้ยมาแล้วอืมถ้างั้นลองอีกทีดิ ทำไมไม่ถึงได้ตายเมื่อกี้ อู้อู้หลับไหมอู้หลับน้อง เฮ้ยได้นี่ว่าได้นี่ว่า เอาละหมาป่า เราจะได้หมาป่าแล้วน้อง ใส่เนื้อไปเนื้อไปเนื้อไปใส่เนื้อไปหมดเลย เอาละเอาละหมาป่า เลเวลอะไรเนี่ย เลเวลเก้า น่าจะโหดอยู่นะ จับเสร็จก็เป็นเลเวลสิบสี่ ใช่ปะ เดี๋ยวดูทีนึงเปิดขึ้นทำไม กูได้ที่เลเวลเก้าเหมือนเดิมเหรอ งงเลย เลือดน้อยจัง อุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นอาวุธเป็นอาวุธแทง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 อุ้ย แทงมันดิลูกแทงมันแทงมันเอ้ยเอ้ย หมาป่าเราตายแล้วโอ้โหอะไรวะ จับมายังไม่ได้เล่นเลย โหดมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยมันโหดเหมือนกันนะเนี่ยมามา อุ้ย เออมัน drop ของด้วยอ่ะ ได้เป็นอะไรเนี่ยโอ้มัน drop พิษมาด้วย เลยพิษมันต้องเอาไปทำอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อของเรา ที่เราใส่ในตัวหมาป่านะครับ เอาเป็นว่า อี พี นี้ไม่ได้จับตัวเลยอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยพาราซอ พาราซอนี่น่าใช้โบล่าได้ปะเดี๋ยวลองดูดิ อืมเรามีโบล่าให้ craft ไหม โบล่าไม่มีนะน้อง หรือว่ามันเรียกเป็นอย่างอื่นวะ บางทีชื่อคล้ายกันนะครับ เดาว่าน่าจะไม่มีโบล่านะ ถ้างั้นไม่ต้องใช้ จับสดเลยมีกระสุนอยู่สิบสามนัดนะครับ คิดว่าน่าจะได้ตัวนี้เลเวลอะไรเนี่ย เลเวลเจ็ดตัวนู้นล่ะ ตัวนี้เลเวลสิบห้าเอ้ยเลเวลสิบห้าน่าสนใจ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่มันจับ passive นี่ว่ะใช่ไหม นี่ไง ได้เลยนี่ ได้พาราเซอร์ไอ้พาราซอมาแล้ว เฮ้ยจับ passive เกือบไปแล้วนายเกือบเจ็บตัวฟรีไปแล้ว เอาละเรามา craft อานเขาดีกว่า นี่ไง โอเคได้มาแล้วครับ นี่ฮะ craft มาแล้ว ว้าอ่ะอ่าอย่างน้อยข้าก็คุยได้ว่าข้าได้จับตัวได้สักตัวแล้วสำหรับ อี พี นี้ ปึ๊บเอาละครับผมว้าอ่ะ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  อ่าเรามาดู stat หน่อยละกัน เลือดมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับทำไมน้อยจังเลย <laughs> น้อยมากๆเลยเลือด เมื่อกี้เห็นคาโน่เลือดตั้งเกือบ สองพันน่ะ แล้วอย่างนี้เราจะสู้ใครได้วะเนี่ย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเอาล่ะเดี๋ยวลองดูลองดูลองดูกับดีโร่ก่อนเลยมาห้าวเหรอเมื่อกี้มา โอ้กลับตัวยากมาก <laughs> ทิ้งโค้งไปเออมามา ไม่โดนมะไปดิไปดิลูกไป เอาให้โดนมันเออมาตีเข้าแค่สี่เองอ่ะ อุ้ยมันตีเข้าเราสิบเจ็ดอ่ะ อุ้ยไม่ไหวอะอย่างเงี้ยไม่ไหว อุ้ยตายแน่นอนอุ้ยตายแน่นอนโอ้ยอะไรอ่ะทำไมมันตีแรงแต่เราตีเบาวะ อุ้ยเราก็ใส่อานอยู่อ่ะอะไรวะงงเลยอ่ะมามาเจอข้ามาเจอข้าอะไรกันมา มา จับตัวอะไรตายหมดเลย มามามา มาอุ้ยเซ็งเลย เจ้าข้าเจ้าข้าพาราซอข้า จับตัวไหนตายหมดทำไมเหมือนกันเลยอ่ะจะ PixArk หรือว่า Ark Survival พี ซี พอกันเลย <laughs> อุ้ยแต่มันฟาร์มของดีมากเลยน้อง เอามาเอาของมาก่อนเฮ้ยมีนี่ด้วยน้องลิโตโปซัว เอ้ยหนูขี่ได้ปะเนี่ยลองลองจับดิ เอาละครับจับมาเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ อ๋อเหมือนเหมือนเดิมเลยน้องทำให้เลเวลเราขึ้นเร็วขึ้น เฮ้ยบันโต้ก็มีว่ะ โอ้แถวนี้เป็นพื้นที่สีเขียว บันโต้ตัวใหญ่มากเลยอะถ้าโดนทีเดียวสงสัยจะตายแน่นอน airdrop ไว้ไปดู airdrop ดิ ลงมาไม่ดูตาม้าตาเรือเดี๋ยวตายนะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะ อุ้ยอะไรอะหนู หนูจะเป็นคนให้เหรอเลเวลสามสิบห้าถึงจะเปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็น airdrop เหรอ เออเท่ดีว่ะ <laughs> ต่อยดิ ต่อยก็ไม่ได้ เออ airdrop เป็นรูปกระต่ายดีเหมือนกันเกมนี้น่ารักดี น้ำก็ใสนะครับใต้ทะเลก็ดูสวยดีสมกับเป็นเกม PixArk นะครับ โอเคครับผมสำหรับ อี พี ที่หนึ่งนะครับเอาเป็นว่าลุงพีทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย <laughs> ยังไงเดี๋ยวขอแก้ตัวใน อี พี ที่สองนะครับถ้าชอบถ้าใช่ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงพีทำต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้